ความรู้จักกับ verb ไม่แท้ไป 2 ประเภทแล้วมีอะไรบ้างนะไหนเราลองมาทวนกันซิ1ก็คือ gerund ใช่ไหมคะ gerund คือ verb หน้าตาแบบไหนนะลูก verb เติม ing ที่ทำหน้าที่ได้ใกล้เคียงกับคำนามใช่ป่ะ กับ 2 ก็คือ verb infinitive verb infinitive ก็คือ verb ที่ไม่ผัน ไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ed ไม่เติม ing ไม่เติมอะไรเลย แล้วเจ้า verb infinitive เนี่ยก็แบ่งออกเป็น 2 ขาด้วยใช่ไหมคะ คือ infinitive with to กับ infinitive without to อันนั้นคือเนื้อหาที่น้องๆเรียนไปในบทที่ 12 แล้วก็ 13 เนาะ เราเดินทางมาถึงบทที่ 14 แล้วค่ะ พี่ตวงจะพาน้องๆมารู้จักกับ verb ไม่แท้ประเภทสุดท้าย ซึ่งบอกเลยนะลูกว่าแบบ เฮ้ยแก ถ้าเกิดว่าแกพลาดเรื่องนี้เนี่ยนะ ถือว่าแกพลาดจุดไคลแม็กซ์ของการเรียน part writing ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเรื่อง participle เนี่ยเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบ GAT ตลอดทุกปี อย่างน้อยคือต้องออกหนึ่งข้อแน่นอนค่ะ น้องๆจ๋า เพราะฉะนั้นตั้งใจทำความเข้าใจเรื่อง participle ให้ดีนะ เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบแน่นอนแล้วสำคัญมากๆนะคะ participle คืออะไรอะเอ๊ะเอารูปก่อนแล้วกันเนาะ participle นะคะ มันจะมี 2 รูปคือน้องๆอาจจะเจอว่ามันอยู่ในรูปของ verb ing หรือไม่ก็อยู่ในรูปของ verb ช่อง 3 เราลองมาเข้าใจคอนเซปต์ก่อน เราน่าจะเคยเรียนกันไปย้อนตั้งแต่บท verb แล้วใช่ป่ะ พี่ตวงเคยบอกกฎไว้อยู่เนาะว่าประโยคหนึ่งประโยค ถ้าน้องๆไม่ได้ใส่ตัวเชื่อม ไม่ได้ใส่ conjunction เข้าไปเนาะ ประโยคหนึ่งประโยคจะมี main verb หรือจะมี verb หลักได้กี่ตัว มีได้แค่ตัวเดียวค่ะ ประโยคหนึ่งประโยคจะมี main verb หรือว่ากริยาแท้ได้แค่ 1 ตัวเท่านั้นค่ะ ในที่นี้กริยาแท้ของเราคือหมายถึงเป็นกริยาหลักเนาะ กริยาหลักหรือเรียกว่าเป็น main verb นะคะ ประโยคหนึ่งประโยคจะมี main verb หรือกริยาแท้กริยาหลักได้แค่ 1 ตัวอ่ะน้องๆลองมาดูประโยคนี้ The man taken to the hospital was seriously injured by an explosion ค่ะ ให้น้องๆลองดูค่ะ พี่ตวงอยากรู้ว่าน้องๆดูออกเปล่าว่าตัวไหนที่เป็น verb แท้ของประโยคนี้ มีสิ่งที่หน้าตาละม้ายคล้าย verb 2 กลุ่ม 2 ก้อนด้วยกัน ตัวแรกคือเจ้า taken ตัวนี้ใช่ไหมจึ๊ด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 กับตัวที่ 2 คือ was injured จึ๊ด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 น้องๆคิดว่าตัวไหนที่เป็น verb แท้อ่ะคำถามคือ taken หรือว่า injured ที่เป็น verb แท้ ประโยคหนึ่งประโยคจะมี main verb ได้แค่ตัวเดียว จะมี verb หลักได้แค่ตัวเดียว taken หรือว่า injured ที่เป็น verb แท้ คิดว่าตัวไหนคะอ่ะจากประโยคนี้เนาะเราลองเติมก่อนเนาะจากประโยคนี้มีกริยา 2 ตัวนะคะ ก็คือ taken กับ was injured เนาะถามน้องๆค่ะ ประโยคหนึ่งประโยคจะมี main verb ได้แค่ตัวเดียว น้องๆคิดว่าตัวไหนที่เป็น main verb คะ พี่ตุงเคยสอนวิธีการสังเกตเจ้าตัวที่เป็น main verb แล้วใช่เปล่า ว่า main verb ดูยังไงคะ main verb เนี่ยจะมาพร้อมคู่กับ bodyguard จำได้ป่ะ main verb ส่วนใหญ่อะเขาเป็นคนดัง เขาเป็นคนสำคัญ เพราะฉะนั้นเขามักจะไม่มาคนเดียว เขาจะมาคู่กับ verb ช่วย ซึ่ง verb ช่วยหน้าตาแบบไหน โอ้ยน้องๆเรียนไปเยอะมาก verb can go may must อ่ะอันนั้นคือ verb ช่วย หรือว่า verb ช่วยอาจจะอยู่ในรูปของ verb to be หรืออาจจะอยู่ในรูปของ do does did หรืออาจจะอยู่ในรูปของ has have had ตัวพวกนั้นเป็น verb ช่วย เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเห็น verb ช่วย น้องๆรู้เลยว่า verb ที่ตามหลังมาเป็น verb ตัวหลักแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อนี้ถามอีกรอบนึง taken หรือว่า was injured ที่เป็น verb หลัก was injured ค่ะ was injured น้องๆรู้ได้ไงว่า was injured เป็น verb หลัก เพราะว่า injured มันอยู่หลัง was ไง มันมาคู่กับ was เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเจ้า was injured ตัวนี้เป็นกริยาแท้หรือว่าเป็น main verb เนาะ ในขณะเดียวกันค่ะ เรามี taken เป็นอะไรคะลูก เรามี taken เป็นกริยาไม่แท้นะคะ เป็นกริยาไม่แท้กฎเขาบอกไว้ว่าประโยคหนึ่งประโยคเนาะจะมี main verb หรือว่ากริยาแท้ได้กี่ตัว ตัวเดียว แล้วกริยาไม่แท้มีได้กี่ตัว มีกี่ตัวก็ได้ อยากจะใส่ไปกี่ตัวก็ใส่ไป ใส่ให้คุ้มกับที่เรียนกริยาไม่แท้มาตั้งหลายบทตั้งแต่บทที่ 12 13 11 14อ่ะใส่ไปให้หมดได้เลยค่ะ น้องๆสามารถใส่กริยาไม่แท้กี่ตัวก็ได้ในประโยค แต่กริยาแท้จะมีได้แค่ตัวเดียว ให้น้องๆนึกภาพว่ารักแท้มีได้แค่ครั้งเดียว กริยาแท้ก็มีได้แค่ตัวเดียวในประโยคนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วน้องๆเรียนกริยาไม่แท้เนี่ยไปหลายตัวมากแล้วใช่ปะไม่ว่าจะเป็น gerund แล้วก็ infinitive with to infinitive without to ใช่ไหม เราจะมีกริยาไม่แท้ประเภทหนึ่งค่ะ ที่หลักๆแล้ว keyword คือกริยาไม่แท้ตัวนี้เนี่ยนะจะทำหน้าที่ขยายค่ะ กริยาไม่แท้ตัวนี้นะคะ จะทำหน้าที่ขยาย keyword คือคำว่าขยายเนาะกริยาไม่แท้ตัวนี้จะทำหน้าที่ขยาย ซึ่งเขาอาจจะขยายคำนาม หรือเขาอาจจะขยายทั้งประโยคก็ได้ หลักๆนะคะกริยาไม่แท้ที่ทำหน้าที่ขยาย เขาอาจจะขยายคำนาม หรือขยายทั้งประโยคก็ได้ เราจะเรียกเขาว่าเขาเป็น Participle ค่ะน้องๆค่ะ เพราะฉะนั้นให้น้องๆทำความรู้จัก participle ไปพร้อมๆกับพี่ตวงนะคะ participle คือ verb ไม่แท้ หน้าตาแบบไหนอาจจะเป็น verb ing หรือไม่ก็ verb ช่อง 3 หลักๆ แล้ว participle ทำหน้าที่อะไร หลักๆ แล้ว participle ทำหน้าที่ขยาย อาจจะขยายคำนาม หรือขยายประโยคทั้งประโยคก็ได้ เราลองดูตัวนี้ค่ะ ถ้าสมมติพี่ตวงบอกว่า the man taken to the hospital was seriously injured by an explosion ค่ะ จริงๆ แล้วประโยคหลักของพี่ตวงเนี่ยคือ the man was seriously injured by an explosion ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆ ประโยคหลักอยู่ที่นี่ค่ะ บอกว่าผู้ชายคนนี้นะคะ เขาได้รับบาดเจ็บหนักจากการระเบิดครั้งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือประโยคหลัก the man was seriously injured by an explosion แต่ถ้าพี่ตรงถามต่อว่าผู้ชายคนไหนเหรอคะ อ๋อ ก็ผู้ชายคนที่เพิ่งถูกส่งโรงพยาบาลไปอะค่ะ คนนั้นเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้น้องๆจะเห็นว่า ไอ้ตรง taken to the hospital ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะคะ มันทำหน้าที่ขยายคำนามคือ the man ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเป็นก้อนที่ขึ้นต้นด้วย verb ช่องที่ 3 แล้วทำหน้าที่ขยายคำนามคือ the man เราจะเรียกก้อน taken to the hospital ก้อนนี้ว่าเป็น participle ค่ะ น้องๆ เข้าใจคำว่า participle ยัง ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะ ถ้าเข้าใจนิยามของมันแล้วต่อยอดไปมันจะง่ายมาก participle นะคะ คือก้อนอะไรก็ไม่รู้แหละ ที่ขึ้นต้นด้วย verb ing หรือไม่ก็ verb ช่อง 3 นะคะ แล้วหลักๆ มันจะทำหน้าที่ขยายคำนาม หรืออาจจะขยายทั้งประโยคก็ได้ น้องๆ รู้ไหมว่า participle เนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากไหน จริงๆ แล้ว participle เนี่ยนะคะ มันมีที่มาที่ไปจาก adjective clause หรือว่า adverb clause ก็ได้อ่ะเราลองมาดูตัวอย่างนี้ต่อค่ะ ถ้าสมมติพี่ตรงบอกว่า the man who was taken to the hospital was seriously injured by an explosion อ่ะประโยคคุ้นๆนะ เออ มันก็คือประโยคเดิมมาแหละเนาะอ่ะน้องๆ หาส่วนหลักของประโยคนี้ก่อน ประโยคหลักอยู่ที่ไหน ประโยคหลักอยู่ที่ the man จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดใช่ไหม ไปไหนต่อ The man was seriously injured by an explosion อันนี้เป็นประโยคหลักถูกไหมลูก เพราะฉะนั้น who was taken to the hospital ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย เป็นประโยคย่อยที่ทำหน้าที่ขยายคำนามคือ the man นะคะ ภาษาอังกฤษประโยคย่อยเราเรียกว่าอะไรนะคะ ภาษาอังกฤษประโยคย่อยเราเรียกว่า clause เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น clause ที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม เป็น clause ที่ทำหน้าที่เหมือน adjective เพราะฉะนั้นเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น adjective clause ค่ะ เขาบอกว่าน้องๆ สามารถลดรูป adjective clause ตัวนี้ให้กลายเป็น participle ได้ วิธีการเวลาลดรูปเนาะเขาก็บอกว่าให้น้องๆ เนี่ยตัดตัว relative pronoun ทิ้งไป ตัด who ตัวนี้ทิ้งไป ถ้ามี verb to be ตัด verb to be ทิ้งไป ตัด was ตัวนี้ทิ้งไป ก็จะเหลือแค่ taken to the hospital อันนี้เป็น participle ที่ลดรูปมาจาก adjective clause นะคะ The man taken to the hospital was seriously injured by an explosion นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเนาะว่า participle มันมาจากไหน อ๋อ ก็มันมาจากการลดรูป adjective clause ไง พอลดรูปมาปุ๊บ มันก็เลยเหลือแค่ taken to the hospital นะคะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นค่ะ เจ้าตัว participle เนี่ยนะคะ อาจจะทำหน้าที่ขยายประโยคหลักทั้งประโยคก็ได้ แล้วลดรูปมาจาก adverb clause adverb clause คือประโยคย่อยที่บอกเวลา บอกสถานที่ บอกจุดประสงค์ บอกเหตุผล บอกความขัดแย้ง ก็คือเป็นประโยคย่อยที่ขยายประโยคหลักให้ใจความครบถ้วนชัดเจนยิ่งขึ้น น้องๆลองดูค่ะ Because she was punished by the teacher, Maddie cried continuously. ให้น้องๆลองช่วยพี่ตรงดูก่อนว่าประโยคนี้อะไรคือประโยคหลัก เออ ลองดูก่อน ประโยคหลักคือตรงนี้ค่ะ Mandy cried continuously อันนี้เป็นประโยคหลักค่ะ แล้วถ้าน้องๆลองดูเนาะ เจ้า because she was punished by the teacher ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะคะทำหน้าที่ขยายประโยคหลัก เพื่อบอกเหตุผลของประโยคหลักทำไมอ่ะทำไมแมนดี้ถึงร้องไห้อ่ะ อ๋อ แมนดี้ร้องไห้ไม่หยุดเลย เพราะว่าเธอถูก punish punish คืออะไรนะลูก ถูกลงโทษ ถูกคุณครูลงโทษนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัว because she was punished by the teacher เป็นประโยคย่อยที่ทำหน้าที่ขยายประโยคหลัก บอกเหตุผลของประโยคหลัก ประโยคย่อยเรียกว่าอะไรนะ ประโยคย่อยเรียกว่า clause แล้วเป็นประโยคย่อยที่ขยายประโยคหลักทั้งประโยคทำหน้าที่ใกล้เคียงกับ adverb ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเลยเรียกสิ่งนี้นะลูกว่าเป็น adverb clause น้องๆ สามารถลดรูป adverb clause ให้เหลือเป็น participle ก็ได้ค่ะ ทำไงอ่ะพี่ตวง จริงๆ แล้วคอนเซปต์ก็คล้ายๆกันค่ะ ถ้าน้องๆ ต้องการจะลดรูป adverb clause นะคะ ให้เหลือเป็น participle วิธีทำก็คือ 1. น้องๆ ก็ตัดตัวเชื่อมทิ้ง ตัด because ทิ้ง 2. น้องๆ ตัดประธานที่ซ้ำกันทิ้ง she ตัดทิ้ง 3. ถ้าประโยคมี verb to be น้องๆ ก็ตัด verb to be ทิ้ง ตัด was ทิ้ง เหลือแค่ punish ที่เป็นรูปของ verb ช่องที่ 3 ค่ะ เพราะฉะนั้นเหลือแค่ punished by the teacher Maddie cried continuously อันเนี้ยน้องๆ ก็จะเหลือเป็นก้อน participle แล้วถูกปะเป็นก้อน participle ที่ขึ้นต้นด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะ แล้วหลักๆ เนี่ยมันลดรูปมาจาก adjective clause คือขยายคำนาม หรือมันอาจจะลดรูปมาจาก adverb clause คือขยายประโยคหลักทั้งประโยคก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคอนเซปต์ของ participle เนาะ keyword ของ participle คือมันทำหน้าที่ขยาย ขยายอะไรได้บ้าง 1. ขยายคำนาม หรือ 2. ขยายประโยคหลักทั้งประโยคก็ได้นะคะ อันนี้คือนิยามของ participle นะน้องๆจ๋า ทีนี้เขาบอกว่า participle นะคะ เป็นกริยาไม่แท้ที่ทำหน้าที่ขยาย หลักๆ หน้าที่ของ participle นะคะ participle จะทำหน้าที่ขยาย ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันจะขยายคำนามหรือขยายประโยคทั้งประโยคก็ได้นะคะ แล้วให้น้องๆรู้ไว้ก่อนว่า รูปตัวหลักของ participle มี 2 รูป คือน้องๆอาจจะเจอรูปของ verb ing แล้วก็ verb ช่องที่ 3 ค่ะ participle หลักๆ นะ น้องๆจะเจอ 2 รูปคือ verb ing แล้วก็ verb ช่องที่ 3 นะคะ ไม่ใช่กริยาแท้ทั้งคู่ แล้วเป็นกริยาไม่แท้ที่ทำหน้าที่ขยายนะคะ ทีนี้พอน้องๆเข้าใจแล้วนะคะว่า participle เนี่ยมี 2 รูปใช่ไหมคือขึ้นต้นด้วย verb ing หรือไม่ก็ verb ช่องที่ 3 แล้วน้องๆรู้เปล่าว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้ participle ที่เป็นรูป verb ing แล้วเมื่อไหร่ที่เราใช้ participle ที่เป็นรูป verb ช่องที่3อ่ะมาดูกันค่ะ เขาบอกว่าน้องๆใช้ verb ing นะคะ เมื่อ 1 นะ ประธานนะคะ หรือ 2 ค่ะคำนาม เมื่อประธานหรือคำนามหลักที่เราขยายเนี่ยนะคะทำกริยานั้นเองได้ ประธานหรือว่าคำนามตัวหลักเนี่ยทำกริยานั้นเองได้ทำกริยา participle นี้เองได้ สื่อความหมายไปในเชิง active voice ค่ะ ถ้าเน้นว่าทำเองได้ สื่อความหมายไปในเชิง active voice ค่ะ ถ้าสื่อความหมายไปในเชิง active voice นะคะ ให้น้องๆเนี่ยใช้ participle ที่เป็นรูปของ verb ing แล้วเมื่อไหร่คะที่น้องๆใช้รูปของ verb ช่องที่ 3 น้องๆใช้รูปของ verb ช่องที่ 3 นะคะ เมื่อค่ะ 1. ประธานค่ะ หรือ 2. คำนาม ตัวที่ถูกขยายเนี่ยนะคะ ถูกกระทำเพราะฉะนั้นถ้าทำเองได้ใช้ verb ing แต่ถ้าถูกกระทำใช้เป็นรูปของ verb ช่องที่ 3 น้องๆพอจะจำได้คลับคล้ายคลับคลาไหมถูกกระทำแสดงว่าเราสื่อความหมายเป็นอะไรคะ ถูกกระทำแสดงว่าเราสื่อความหมายเป็น passive voice ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆจ๋าเวลาที่เราจะเลือกใช้ participle นะคะ จะเป็น verb ing หรือ verb ช่อง 3 เนี่ย น้องๆต้องเข้าใจหลักการเรื่อง voice นะ เพราะว่ามันตามมาหลอกหลอนเราถึงเรื่อง voice เลยนะคะเอ๊ะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างค่ะ ถ้าสมมติตัวอย่างแรกของพี่ตวงบอกว่า the man riding a sleigh with reindeer is known as Santa Claus น้องๆรู้จัก Santa Claus กันปะคะ Santa Claus เนี่ยปกติเวลาที่เขาจะมาส่งของขวัญให้เราที่บ้านเนี่ยเขาขี่อะไรมา เขาไม่ขี่ควายใช่ไหม เขาขี่อะไร เขาขี่กวางเรนเดียร์ใช่ไหม แล้วเขาก็จะนั่งเป็นคล้ายๆกับรถเลื่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าผู้ชายนะคะ คนที่ขี่ sleigh sleigh ตัวนี้จะแปลว่ารถเลื่อนนะคะ ผู้ชายคนที่ขี่รถเลื่อนมาพร้อมกับกวางเรนเดียร์เนี่ยนะคะ เป็นที่รู้จักกันในนาม Santa Claus นะคะ น้องๆช่วยพี่ตวงหาประโยคหลักก่อน จากประโยคนี้นะคะ สิ่งที่หน้าตาละม้ายคล้าย verb มี 2 ตัวคือตัวไหนกับตัวไหน คือ riding กับ is known ถูกป่ะ riding กับ is known ประโยคหนึ่งประโยคจะมี main verb ได้แค่ตัวเดียวค่ะ น้องๆว่าตัวไหนที่น่าจะเป็น main verb riding หรือว่า is known อย่างที่บอกไงใช่เปล่า ถ้า verb มันมาคู่กับ verb ช่วย known ตัวนี้มาคู่กับ is ถูกไหมเพราะฉะนั้น is known ตัวนี้เป็น verb แท้ เป็นตัวที่เป็น main verb ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆจ๋า น้องๆ ลองช่วยพี่ตวงดูหน่อยว่าประโยคของพี่ตวงเนี่ยนะคะ ประธานตัวหลักอยู่ที่ the man ถูกไหมแล้วก็ต่อมาด้วยตัวที่เป็น main verb คือข้ามมาตรงนี้เลย the man is known as Santa Claus ค่ะ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นที่รู้จักกันในนาม Santa Claus ผู้ชายคนไหนยะพี่ตวง เอ้าน้องๆไม่เคยเห็น Santa Claus หรอ ก็ Santa Claus ที่ขี่รถเลื่อนกับกวางเรนเดียร์ไง เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตรง riding a sleigh with reindeer ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะคะ เป็นก้อนที่ขึ้นต้นด้วย verb ing แล้วก็ขยายคำนามข้างหน้ามันคือ the man ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น participle ทำไมพี่ตวงถึงใช้ riding ทำไมพี่ตวงถึงใช้ verb ing เพราะว่า คำนามหลักตัวที่มันขยายคือ the man สามารถทำกริยาขี่รถเลื่อนด้วยตัวเองได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเจ้า riding a sleigh with reindeer เนี่ยนะคะ ขยายคำนามหลักคือ the man ซึ่ง the man เนี่ยสามารถทำกริยาขี่รถเลื่อนด้วยตัวเองได้ เราก็ใช้ในรูปของ verb ing สื่อความเป็น active voice นั่นเองค่ะ เราลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ น้องๆจ๋า Conducted by an experienced researcher, the survey shows some interesting results. ประโยคนี้มีสิ่งที่หน้าตาละม้ายคล้าย verb กี่ตัว นี่เลยมี conducted ตัวนี้ใช่ไหมจึ๊ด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 แล้วก็ shows จึ๊ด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 อ่ะน้องๆคิดว่าตัวไหนน่าจะเป็น main verb คะ ประโยคหนึ่งประโยคจะมี main verb ได้แค่ตัวเดียว conducted หรือว่า shows ที่น่าจะเป็น main verb ตัวที่เป็น verb หลักคือตัวที่เป็น verb ที่ผันตามประธานถูกไหม เพราะฉะนั้นประธานของประโยคนี้อยู่ที่ the survey แล้วก็ shows ตัวนี้เป็น verb หลักที่ผันตามประธานคือ the surveys ถูกไหม เพราะฉะนั้นประโยคหลักของเราอยู่นี่ลูกน้องๆจ๋า The surveys show some interesting results นะคะ เขาบอกผลการสำรวจเนี่ยนะ แสดงให้เห็นว่า เอ้ยมันมีผลที่น่าสนใจอยู่นะ เพราะฉะนั้น the survey shows some interesting results ก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นประโยคหลักใช่ป่ะ แล้วก็ conducted by an experienced researcher เป็นก้อนที่มาจากประโยคย่อยลดรูปมาเหลือเป็น participle ค่ะ เป็น participle ที่ขยายประโยคหลักทั้งประโยคเนาะ เวลาที่น้องๆเจอ participle ขยายประโยคหลักทั้งประโยคนะคะ น้องๆต้องหาประธานของประโยคหลักให้เจอ วิธีการหาประธานนะ ง่ายมาก ถ้าสมมติว่า participle มันอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะ มันจะคั่นด้วยคอมมา เพราะฉะนั้นประธานมันจะอยู่ตรงไหนลูก ประธานจะอยู่หลังคอมมา เพราะฉะนั้นน้องๆหาประธานเจอไม่ยากเลย ประธานคืออยู่หลังคอมมา ตัวที่เป็นประธานคือ the survey ค่ะ conduct แปลว่าดำเนิน เพราะฉะนั้นน้องๆว่าการสำรวจเนี่ยดำเนินด้วยตัวเองได้ปะหรือว่าต้องถูกดำเนิน การสำรวจจะต้องถูกดำเนินถูกไหม เพราะฉะนั้นเราใช้ conducted เป็นรูปของ verb ช่องที่ 3 เพราะเราต้องการสื่อความในเชิง passive voice นะคะ conducted by an experienced researcher ตรงนี้เนี่ยขยายประธานคือ the survey นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้เป็นรูปของ verb ช่องที่ 3 เพราะว่า survey ทำกริยา conduct ที่แปลว่าดำเนินตรงนี้เองไม่ได้ ต้องสื่อความหมายว่าเป็นการสำรวจที่ถูกดำเนิน ถูกดำเนินโดยใครคะน้องๆจ๋า ถูกดำเนินโดย by experienced researcher ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆ น้องๆ จะมั่นใจได้ไงอะว่าส่วนขยาย participle ตรงนี้สื่อความเป็น passive voice น้องๆ ก็เห็นนี่ไง เห็น by an experienced researcher ตรงนี้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็น by แล้วตามหลังด้วย agent ที่แปลว่าผู้กระทำใช่ป่ะ ถ้าเราเห็น by แล้วตามหลังด้วยผู้กระทำอ่ะ น้องๆ ก็มั่นใจได้เลยว่าไอ้เจ้าก้อน participle ก้อนนี้นะคะ เขาสื่อความในเชิง passive voice เน้นว่าประธาน survey นั้นถูกกระทำนั่นเองค่ะ ตรงนี้น้องๆ น่าจะเห็นภาพรวมของ participle แล้วเนาะ ไหนเรามาทวนกันซิ participle คือ verb แท้หรือ verb ไม่แท้ ไม่แท้ค่ะ มีกี่รูป หลักๆแล้วมี 2 รูปคืออะไรกับอะไรคะ มี verb ing กับ verb ช่อง 3 หน้าที่หลักๆของ participle คือทำหน้าที่อะไรคะทำหน้าที่ขยาย ขยายอะไรได้บ้าง ขยายคำนามหรือขยายประโยคหลักทั้งประโยคก็ได้ ถ้าเป็นก้อน participle ที่ขยายคำนาม มันจะลดรูปมาจาก adjective clause แต่ถ้าเป็นก้อน participle ที่ขยายประโยคหลักทั้งประโยค มันจะลดรูปมาจาก adverb clause นะคะ เมื่อไหร่ที่น้องๆใช้ participle เป็น verb ing เมื่อคำนามหรือว่าประธานตัวหลักที่เราขยายเนี่ยทำเองได้สื่อความเป็น active voice เมื่อไหร่ที่น้องๆใช้ participle ขึ้นต้นด้วย verb ช่อง 3 เมื่อคำนามหรือว่าประธานตัวหลักที่เราขยายเนี่ยนะสื่อความว่าโดนกระทำหรือถูกกระทำมีความหมายในเชิง passive voice เราก็ใช้เป็นรูปของ verb ช่องที่ 3 นั่นเองค่ะ